มาดูสายไฟย่อที่ที่ผมลงการทำให้นะครับ ย่อก็ย่อจริงๆมีแค่นี้ นี่มีบวกมีลบ อันนี้ สาย puncher นะฮะมีแค่นี้สายไฟย่อผม อ่าส่วนส่วนตัวนี้ทำแล้วก็คือ ต่อบวกต่อลบ อันนี้เข้ากล่อง อันนี้เข้า puncher มีกล่อง ECM แล้วก็ตัวนี้ก็จะ เป็น หัวเป็นหัวขีดเป็น ที พี เป็นปั๊มติ๊กนะฮะมีแค่นี้นะฮะสายสายไฟย่อ ส่วนอุณหภูมิผมต่อ R หลอกไว้หมดแล้ว ก็เลยลงให้ดูการเข้าสายก็ไม่ได้ยากนะครับผมลงให้แล้ว อ่ะมาดูแผ่นชาร์จ อ่าปลั๊ก แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จอ่า ได้ทุกรุ่นนะฮะคันไหนที่ไม่ไฟชาร์จไม่พอเอาเป็นว่าสตาร์ทเครื่องถอดขั้วแบต รถที่แปลงแล้วต้องไม่ดับนะฮะ อันนี้ก็เสียบเข้ากับแผ่นชาร์จเดิมได้เลย ก็ทำสายให้เรียบร้อยมีวงจรให้เรียบร้อยแผ่นชาร์จ modify ได้ได้ทุกรุ่นไม่เพียงแต่ใส่รถ หัวขีดเท่านั้นนะครับ ใส่กับรถที่ไฟชาร์จไม่พอที่ใช้ ไฟเยอะๆได้นะครับ ตัวนี้โมเรียบร้อยเป็น ทวีคูณแรงดันให้ครับ ก็ ถือว่านำไปเสียบอย่างเดียวสายก็ปักแต่ตัวนี้ยังไม่เข้านะครับของ แต่ได้ต้นแบบไปแล้ว อ๋อไอ้นี่ นี่เป็นกล่องเช็คนะฮะกำลังเข้ากำลังทำอยู่ อ่าใครได้กล่องชุดแรกไปผมก็จะเคลมกล่องตัวใหม่ให้นะฮะ คนที่สั่งมาก็ยังไม่ได้ลงมือเลย ก็จะมีแค่สามเส้นเองนะฮะ กล่องกล่องเช็คตัวใหม่เนี่ย ก็สายสายก็มาถึงแล้วมามามาหมดแล้วล่ะ เหลือแต่ประกอบให้นะครับ อันนี้โมเดลเฉยๆตัวนี้ตัวโมเดลตัวตัวกล่อง เป็นตัว ต้นแบบต้นแบบตัวนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ วงจรภายในก็จะมี ระบบป้องกัน เพียบ ส่วนใคร ที่แปลงแล้วขาดเหลืออะไรทักอะไรก็ทักมานะครับกล่องแปลง การต่อกล่องแปลงก็ไม่ยาก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ สุดๆแล้วล่ะที่ผมจะไม่ได้พัฒนาต่อ ก็คือจบแล้วทั้งระบบไฟชาร์จทั้งความ smooth ทั้งความเสถียร ก็อยู่ตรงนี้หมดแหละ ก็จบแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปทาง เครื่องยนต์พลังงานไฮโดรเจนกันนะครับเดี๋ยวคงได้เห็นกัน ได้ทดลองมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ตัวต้นแบบผมก็ เครื่องตัดหญ้านะฮะ เครื่องตัดหญ้าพลังงานไฮโดรเจนมาปั่นไฟ อ่าเดี๋ยวคงวันสองวันคงได้เห็นคงได้ลงให้ดูให้ชมกันนะครับ